กราบสวัสดีครับ จะมาผลสรุปหวยไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปเป็นหาวิดีโอนี้เป็นการเก็บสถิติ การคำนวณค้นหา ตัวเลขที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับ ย้ำนะครับภายในอนาคตครับ ชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดครับ และสิ่งผิดกฎหมายครับ หวยไทยที่ออกนะครับ รัฐบาลไทยออกสามศูนย์แปดข้างบนศูนย์แปดข้างล่างสามศูนย์นะครับ ชุดสามตัวผมให้นะครับสองศูนย์สามถ้าใครจับนะครับผมบอกว่าเน้นนะครับ จับเอาเดอร์นะครับ ชุดสามตัวศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ไปกับถือว่าเข้านะครับ เข้าศูนย์สามอีก อี พี หนึ่งนะครับ คลิปนี้หลุดครับ ขอโทษนะครับ ชุดนี้ก็หลุดนะครับ ขอโทษครับ เห็นไหมครับสามตัวบอกว่าจับเอานะครับหก ศูนย์หกสามอันนี้ก็ศูนย์สามเก้านะครับ จับเอาเข้านี่ครับ เข้านะครับศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ ไปกลับนะครับ อี พี นี้ก็หลุดครับผมตามต่อเด้อพี่น้องตามต่อรัฐบาลไทยนะครับ หวยไทยนะครับ รัฐบาลไทยเด้อ ชุดสามตัวตรงโต๊ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด สอง หกหนึ่ง สอง สองหกเจ็ด เจ็ดหกกับเก้าตัวเดียวกันก็สอง เก้าหนึ่งนะครับ จับเอานะครับ สองตัวบนล่าง ไปกลับนะครับ สองตัวบนล่างไปกลับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ สองตัวบนล่าง สองหกหกสอง เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ โชคดีโชคมานะพี่น้องสบายดี ฝันเนาะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยนะครับเด้อ อี พี นี้